เราจะมาเรียนออนไลน์กับคุณครูสิริประภาเหรวันหรือคุณครูพุ่มนะคะ วันนี้เราจะมาคุณครูพุ่มจะพามาเรียนวิชาอะไรเอ่ย มาดูสิ วิชา คณิตศาสตร์ เรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ไป เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของวันนี้นะคะที่เราจะเรียน เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือและก็แบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ การเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือจำแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน หลักสิบนะคะ เราไปดูหลักสิบกันเลยค่ะ หลักสิบจะมีอะไรบ้างอ่า อ่ามาดูที่ เลขสิบนะคะ เลขสิบ ตัวฮินดูอาราบิกเขียนยังไง ตัวเลขไทยเขียนยังไง แล้วก็ตัวหนังสือเขียนยังไงอ่าตัวต่อไปเลยค่ะ อ่ายี่สิบนะคะ อ่าตัวต่อไปเลยค่ะสามสิบ อ่าต่อไปเลยค่ะสี่สิบ อ่า ต่อไปค่ะห้าสิบ อ่านักเรียนเห็นไหมคะว่า อ่าเลขสิบถึงเลขห้าสิบตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนยังไง ตัวเลขไทยเขียนยังไง แล้วก็ตัวหนังสือเขียนยังไง อ่าเขียนตามครูเลยนะคะอ่าต่อไปเลยค่ะ อ่าต่อไปก็จะเป็นเลขหกสิบ ต่อไปค่ะเจ็ดสิบอ่า ต่อไปก็จะเป็นเลขแปดสิบ ไปก็จะเก้าสิบ ไป หนึ่งร้อยอ่าในตัวเลขนี้มีใครรู้จักตัวเลขไหนบ้าง อ๋อคุณครูคิดว่านักเรียนต้องรู้จักเลขหนึ่งร้อยแน่ๆเลย อ่า <coughs> ไปดูนะคะว่าตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ จะเขียนยังไงในของแต่ละตัวเลขของแต่ละตัวนี้นะคะว่าเราเขียนยังไงอ่าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อย หลักร้อยจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ อ่าหลักร้อยก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลขไทยเขียนยังไง เลขฮินดูอาราบิกเขียนยังไง แล้วก็ตัวหนังสือเขียนยังไง อ่าต่อไปก็จะเป็นสองร้อย อ่าต่อไปก็จะเป็นสามร้อย ตัวต่อไปก็จะเป็นเลขสี่ร้อยตัวต่อไปก็จะเป็นเลข ห้าร้อยนะคะ อ่าคุณครูให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่า ตัวเลขหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยฮินดูอาราบิกเขียนยังไง ตัวเลขไทยเขียนยังไงแล้วก็ตัวหนังสือเขียนยังไงมีตัวอะไรบ้าง อ่า ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหกร้อย อ่าต่อไปก็จะเป็นเจ็ดร้อย ต่อไปก็จะเป็นแปดร้อย ต่อไปก็จะเป็นเก้าร้อย อ่าต่อไปก็จะเป็นหนึ่งพัน อ่าวันนี้เราเขียนถึงหนึ่งเลขหนึ่งพันแล้วนะคะ อ่าให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่า หกร้อยถึงหนึ่งพันตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเขียนยังไง อ่า ลองเขียนตามครูดูนะคะแล้วต่อไป ก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบท คุณครูก็จะพาเราทำอ่ามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนโยงจับคู่ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยให้ตรงกันอ่าเรามาดูเลขตัวแรกกันนะคะตัวแรกตัวอะไรคะ ตัวแรกก็จะเป็นเลขสิบอ่าเลขสิบฮินดูอาราบิกกับเลขสิบไทยจับคู่กัน อ่าให้ตรงกันอ่าตัวต่อไปเลขอะไรคะ ตัวต่อไปเลขห้าสิบอ่าห้าสิบตัวเลขฮินดูอาราบิกกับ ตัวเลขไทยจับคู่กันอ่าตัวต่อไปค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยฮินดูอาราบิกกับหนึ่งร้อยตัวเลขไทยจับคู่กัน อ่าตัวต่อไปค่ะห้าร้อย ห้าร้อยฮินดูอาราบิกกับห้าร้อยไทยจับคู่กันอ่าเสร็จแล้วในข้อที่หนึ่ง ทำทันไหมคะ ตามทันไหมคะ อ่าต่อไปก็จะเป็นข้อที่สองนะคะ อ่าข้อสองเอามาดูสิ ข้อสองให้เติมตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยในจำนวนเลขหลักร้อยลงในช่องว่าง ให้ถูกต้องอ่ามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะจะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก อ่าคุณครูก็จะให้โจทย์มาไปเป็นอะไรคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นสองร้อยอ่าตัวต่อไปที่เป็นช่องว่าง ให้เติมก็คือสามร้อย อ่าสี่ร้อยนี่คุณครูให้มาแล้วนะคะตัวต่อไปที่เป็นช่องว่างตัวอะไรคะ อ่าห้าร้อย อ่าต่อไปก็จะเป็นหกร้อย เจ็ดร้อยคุณครูให้มาแล้ว อ่าตัวต่อไปหลังจากเจ็ดร้อยเป็นตัวอะไรคะอ่า แปดร้อยอ่าเรามาดูตัวเลขไทย อ่าจะเป็นตัวเหมือนกันเลยช่องว่างระหว่างเหมือนกันเลย แต่แค่ เป็นตัวเลขไทยเท่านั้นเองอ่าเรามาเติมกันเลยค่ะสองร้อย สามร้อย อ่าสี่ร้อยให้มาแล้วตัวตัวต่อไปห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยให้มาแล้ว ตัวต่อไปอ่าแปดร้อยอ่าเสร็จแล้วค่ะ ทันไหมคะ สองข้อนี้ทันไหมคะอ่า ใครทันไหมอ่าจะเป็นข้อต่อไปเลยนะคะ อ่าข้อต่อไปจะเป็นข้อสาม ข้อสามให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย แล้วเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ อ่านักเรียนมาดูนะคะ ครูให้เป็นรูปภาพที่เป็น ห่วงที่ <coughs> แล้วเรามาดูหลักพัน หลักร้อย หลักสิบว่า ในหลักพันมีอยู่กี่ห่วง หลักร้อยมีกี่ห่วง แล้วก็หลักสิบมี กี่ห่วง หลักหน่วยมีกี่ห่วงนะคะอ่าคุณครูก็จะให้เติมตัวเลขฮินดูอาราบิก อ่าหลักพัน ก็จะมีเจ็ด หลักร้อยก็จะเป็นสี่ หลักสิบก็จะเป็นห้าหลักหน่วยก็จะเป็นหกอ่าเราเขียนเลขฮินดูอาราบิกได้ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหกอ่าตัวเลขไทย เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก แล้วก็ตัวหนังสือ เขียน ได้ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหกอ่าตามอ่านตามคุณครูนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหกอืมโอเค ทันไหมคะ อ่าข้อต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นข้อสี่นะคะ คุณครูก็จะให้เติมตัวหนังสือตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยในช่องว่างให้ถูกต้องอ่ามาดูข้อ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ในช่องตัวหนังสือคุณครูก็จะให้โจทย์มาแล้วก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า แต่ช่องว่างใน ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยก็คือให้เราเติม ดูจากตัวหนังสือนะคะ หนึ่งพันสอง ร้อยสิบห้า เขียนได้เลขไทยเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ถัดไปค่ะจะเป็นตัวเลขตัวเลขไทย หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เขียนยังไง ทันไหมคะ ต่อไปข้อ สี่จุดสอง สี่จุดสอง คุณครูจะให้โจทย์มาในช่องตัวเลขไทยก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ให้เรามาเติมในช่องตัวหนังสือกับตัวเลขฮินดูอาราบิก อ่า มาดูที่ต้องตัวหนังสือกันเลยค่ะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เขียนยังไง อ่า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อ่านตามคุณครูนะคะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อ่า ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อ่า ต่อไปก็จะจบบทเรียนเรื่องการอ่านการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ จบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ